สวัสดีครับผม พี่น้องเอ้ย อ่อนสอนฝรั่ง พุ้นน่ะ ป๊าด เบิ่งพี่น้อง เต็มเรือเลยนะ โอ้ สุดยอดมากครับ ป๊าด ที่ดู มันเป็นแต่สะออนแท้พี่น้อง โอ้ นับ ครับ หอไอเฟล โอ้ งามคักงามแน่พี่น้องเบิ่ง เรือก็ล่องเต็มน้ำ ฝั่งข้างนั้นก็หลายเลยนะพี่น้องพุ้นล่ะ เท่าไหร่ เต็มลำเลยพี่น้อง แต่ละลำพี่น้องเอ้ย โอ้ ครับ เรือล่อง ยามราตรี สวยงามจริงๆ พี่น้อง อ๋อ ที่ดู โอ้ พี่น้องเอ้ย วิวสวยๆ งามๆ ยามราตรี สวยงามจริงๆ พี่น้อง ณ แม่น้ำแซนของเรา เรือล่อง โอ้ย เต็มน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ไหม คนเนี่ยมันหลายเลยพี่น้อง เรือลำนี้ไหม โอ้ สุดยอดครับ สีสัน หอไอเฟลก็สวยพี่น้อง เปิดไฟแจ่มเลยครับคุณเนาะ อย่างสวยเลยพี่น้องเอ้ย ยามค่ำคืน ไฟไต่กบนั่นแหละพี่น้อง <laughs> โอ้ย แบบพี่น้อง ป๊าด ที่โธ่ บ่ได้มาเบิ่งยามคืนอย่างเทื่อพี่น้องเอ้ย สวยแท้ ป๊าด ที่โธ่ สวยงามจริงๆ ครับ เบิ่งแต่ละลำแม่พี่น้อง โอ้ย เขาเจ้ามาอยู่พี้เบิดไปเลยอะ นี่แหละครับ ฝั่งทางนี้ก็ได้พี่น้อง มีบอลลูนใหญ่ด้วยนะพี่น้องคุณเนาะ ครับ บอลลูนใหญ่พี่น้องนู่นนะ อ๋อ ที่ดู สวยแท้ๆ พี่น้อง สวยแท้ๆ อุ้ย งามแท้ๆ พี่น้องเอ้ย สวยจับใจ สวัสดีเป็นทางการพี่น้องเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเว้ย เบิ่งแต่ละลำเนาะพี่น้อง เขาท่องราตรีพี่น้อง ป๊าดที่ตัวพี่น้องเพิ่น นี่แหละครับ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย <laughs> คักพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ได้มาเบิ่งอย่างเทื่อเลยพี่น้อง อยู่หน้าหม่องทำงานพญาซีนี่น่ะ เบิ่ง เบิ่งกำลังมาพี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันช่างสุดยอดบรรยากาศจริงๆ พี่น้อง นะครับ ลำนี้ไหมพี่น้อง โอ้ย เป็นตาสอนครับเนี่ยนะครับ โอ้ เยอะจริงๆ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ สุดสวยเลยพี่น้องเอ้ย หาที่ใดได้พี่น้อง เมืองปารีสฝรั่งเศสของเรา สวยจริงๆ พี่น้อง <laughs> เผื่อพี่น้อง โอ้ย สวยแท้ๆ พี่น้องเอ้ย อ๋อ ที่ดู โอ้ย ไปแล้วครับ นี่แต่นางงามสาวๆ ทั้งนั้นพี่น้องเพื่อ โอ้ สุดยอดครับ แสงสีเสียง จัดเต็มไปเลยพี่น้อง <laughs> แต่มีทั้งเรือตำรวจน้ำด้วยนะพี่น้องเนี่ย เรือตำรวจน้ำรักษาความปลอดภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แต่ละลำแม่พี่น้อง เขาเจ้ามาอยู่พี้หมดมาเลยอะ ท่องราตรีในยามค่ำคืน อ่อนซ้อนแต่เรือลำนี้ละพี่น้อง จะให้มันหลายคักหลายเนี่ย โอ้ ทีเดียว นี่ครับ ร้านอาหารพญาซีอยู่ฝั่งถนนทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่เลิกงานมาก็เลยออกมาเบิ่งพี่น้อง บ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทื่อ มันทั้งอลังการงานสร้างจริงๆ พี่น้อง โอ้ย เรือล่องน้ำล่องแพ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนพี่น้องเอ้ย กลางคืนก็เยอะ กลางวันก็เยอะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นตาอ่อนซ้อนบ่พี่น้อง สดชื่นเย็นสบาย อ๋อ ว้า ผี ผี มีทั้งนี้ <laughs> พี่ครับ โอ้ย ลำนี้ก็พอลำนี้พี่น้องเบิ่ง แสนสุขใจจริงๆ พี่น้อง ที่ได้เจอภาพแบบนี้ หาดูยากนะครับ แสงสีเสียง สวยงามจริงๆ พี่น้องเอ้ย มองผ่านไฟหอไอเฟลของเราด้วยพี่น้อง พุ้นน่ะ จุดเด่น โอ้ พี่น้องเอ้ย มันช่างแสนสุดใจ สวยจริงๆ พี่น้อง ป๊าดที่ตัว บ่เคยมาเบิ่งยามคืนจักเทื่อพี่น้องเอ้ย สวยแท้ๆ พี่น้อง สวยแท้ๆ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจ เบิ่ง เบิ่ง เต็มลำเรือเลยนะพี่น้อง เบิ่ง แน่นอัดยัดพี่น้อง <laughs> อุ้ย พุ้นล่ะครับ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ หลายคักหลายเนี่ย <laughs> อ๋อ นี่ดูพุ้นล่ะ เยอะจริงๆ พี่น้อง <laughs> เบิ่งลำเนี่ยพี่น้อง เบิ่งลำนั่นดูครับ พุ้นล่ะ เต็มอัดยัดเด้พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้นะครับ เต็มลำเรือเลยอะ เรืออาหารนะพี่น้อง เรือร้านอาหารไหม ช่างสุดยอด วิวสวยๆ งามๆ อ๋อ ที่ตัว สอนแต่ลำนี่แหละพี่น้อง เกินคาดครับ เกินกำลัง เต็มเลยพี่น้องเอ้ย หลายร้อยคนเลยพี่น้องอยู่นี่นี่ เป็นแต่ได้เงินละ ถ้าเป็นเถ้าแก่นะพี่น้องเนาะ ก็จะดีใจเนาะ ป๊าด ที่ตัวสวยแท้ๆ พี่น้อง ไอ้ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ เป้า พุ้นล่ะพี่น้อง เนี่ย เขาล่องเรือทั้งคืนเลยพี่น้อง เที่ยวสนุกสนานจริงๆ ครับ ฝรั่งเศส เที่ยวดื่ม เที่ยวสวยๆ อุ้ย ภาพแต่ละภาพพี่น้องเอ้ย ประทับใจ ครับ มาชมอีกฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สวยจริงๆ ครับ ยามราตรี เรือเต็มน้ำเลยครับ หลายกว่ายามคืนอีกด้วย หลายกว่ายามเว็นอีกด้วยนะพี่น้องนะ โอ้ สวยงามจริงๆ ครับ เรือ ป๊าด มาไลฟ์สดยามคืนนี่คือสิคักแท้เลยพี่น้องเนาะ โอ้ มันเป็นภาพที่สวยจริงๆ ครับ ประทับใจจริงๆ พุ้นล่ะครับ ยังมีอีเกิ้งด้วยนะพี่น้อง ว่าอีเกิ้งก็มีด้วยพุ้นล่ะ โอ้ย เต็มดวงเลยพุ้นล่ะ อีเกิ้งเขา อ๋อ ที่ตัว โอ้ หลายคักหลายแน่พี่น้อง <coughs> เออ บ่เคยเห็นพี่น้อง งามแท้ๆ พุ้นล่ะครับ ไล่กันมาเลยพี่น้อง โอ้ หลายกว่ากลางคืน หลายกว่ากลางเว็นอีกด้วยนะพี่น้องนะ กลางเว็นเฮายังบ่หลายปานนี้เลยครับ ตอนพ่อใหญ่ซีมาไลฟ์สดก็เหลือบ่หลายปานนี้นะ แต่กลางคืนนี่ครับ โอ้โห เป็นอลังการงานสร้างครับ ฝรั่งเศสจัดยิ่งใหญ่ ท่อง นี่ครับ ล่องเรือทั้งคืน แต่ละลำคนเต็มเลยนะพี่น้องนะ เบิ่งครับ ตามกันมาติดๆ เยอะมากพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ สุดยอดบรรยากาศจริงๆ พี่น้อง ลำนี้ก็ไม่เบานะครับเด้อ สวยจริงๆ ครับ เต็มลำเรือเนี่ยพี่น้อง พู้นล่ะ ดำ แต่พี่น้องที่บ่เห็นนะครับ เนี่ย พู้นล่ะ พอค่ำคืนกัน โอ้ เขาล่องเรือถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละท่านเนาะครับเนาะ โอ้ หม่องนี้ยิ่งงามครับ นี่ครับ ม้าทองคำของเรา สุดยอดมากครับผม โอ้โห เกิดมาเพิ่งเคยเห็น เพิ่งมาได้มาชม ครับ คลิปนี้พ่อใหญ่ซีก็จะฝากไว้ภาพสวยๆ งามๆ ณ ตรงนี้นะครับเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจช่องน้อยๆ พ่อใหญ่ซีฝรั่งเศสด้วยครับเด้อ เอาความสวยความงามมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทั่วโลกที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อ พามาชมภาพสวยๆ งามๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย